ทริปนี้จะพาทุกคนไปบุกย่านชาวจีนโบราณ แต่ปัจจุบันคือดินแดนแห่งศิลปะที่ซ่อนอยู่ตามกำแพงตึกเก่า ทุกซอกซอยเต็มไปด้วยสตรีทอาร์ตสุดเท่ สถาปัตยกรรมโบราณที่ยังหายใจอยู่ ของกินโบราณรสชาติต้นตำรับ พร้อมเมนูลับที่คนพื้นที่ยังต้องกระซิบ และจุดเช็คอินถ่ายรูปสวย ถ่ายได้ทุกมุม ไม่มีเบื่อ เตรียมตัวให้พร้อมที่จะหลุดเข้าไปในดินแดนที่ทั้งเก่าทั้งเก๋ทั้งมีเสน่ห์กับที่นี่ถนนทรงวาด
เนี่ยนะ ตรอกเนี้ยเป็นเรื่องจริงเลย แล้วก็ไปต่อไม่ได้อะ เขาก็จะมาปิดชีวิตตัวเองในตรอกเนี้ยในซอยเนี้ย ซึ่งจุ๋มเข้ามาจุ๋มยังขนลุกเลย แต่ถ้าเป็นแบบคนมีอายุเราก็จะใส่แบบนี้ให้
วันนี้นะจุ๋มจะพาพวกเราอ่ะไป ลุยไปตะลุยถนนทรงวาดกัน ที่มันไปทะลุเยาวราชได้อ่ะเพราะว่า ถนนทรงวาดเนี่ยเป็นถนนเก่าแก่ในประวัติศาสตร์เลยที่ มีอะไรให้เราต้องเรียนรู้แล้วก็ไปดูไปชิมไปช็อปไปชิลเยอะเลยค่ะเหมือนเป็นสตรีทอาร์ตเลยอ่ะซึ่งตอนนี้ทางกทม.เขาก็ปรับปรุงให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ มีร้านคาเฟ่มีร้าน อาหารเก่าแก่เยอะเลย หลายร้านเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนี่แค่ด่านแรกนะตู้ไฟฟ้าของการไฟฟ้านครหลวงเห็นไหมยังสวยเลย ไปเดี๋ยวจุ๋มพาไปดูกันว่ามีร้านอะไรที่เราน่าแวะน่าเที่ยวน่ากินน่าชิมบ้างนะน่าจะมีอะไรอร่อยๆเยอะแหละอันนี้เป็นเกี๊ยะอันนี้ท่าน้ำราชวงศ์ที่จุ๋มนั่งเรือข้ามฟากมาจากฝั่งธนนะ เพราะว่าถนนทรงวาดเนี้ยจะอยู่ฝั่งพระนครก็คืออยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งก็เดินมาเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าที่แรกอะที่จุ๋มจะพาแวะเราแวะกันที่ไหน ไป
ย่านถนนทรงวาดแห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เดิมเป็นย่านการค้าสำคัญติดแม่น้ำเจ้าพระยา เต็มไปด้วยโกดังสินค้าและตึกแถวของพ่อค้าชาวจีนที่มาตั้งถิ่นฐาน ที่นี่โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมโคโลเนียล ตึกแถว 2-3 ชั้นเรียงราย มีซุ้มโค้ง หน้าต่างบานสูง และระเบียงโปร่งที่ปรับให้เข้ากับอากาศร้อนชื้น ผสมกลิ่นอายจีนและตะวันตกเข้าด้วยกันอย่างงดงาม ทำไมถึงชื่อถนนทรงวาดล่ะคะ หลังจากที่ถนนเสร็จ พระองค์ได้พระราชทานชื่อว่าถนนทรงวาดเพื่อเป็นเกียรติแก่หม่อมเจ้าทรงวาดในพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้า ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ในสมัยวังหน้าที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นับถือในสมัยนั้น คำว่าทรงวาดจึงไม่ได้เกี่ยวกับการวาดรูปโดยตรง แต่เป็นพระนามของเจ้านายที่มาตั้งชื่อถนนเพื่อเป็นการระลึกถึงการถวายเกียรติ จุ๋มก็ได้พาพวกเราเดินมาเรื่อยๆ จนที่แรกเราก็มาถึงศาลเจ้าเล่าปุนเท่ากงนะคะ ซึ่งศาลเจ้าเนี้ยเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวจีนแต้จิ๋วที่อพยพเข้ามาลงหลักปักฐานในกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยตั้งศาลเจ้าขึ้นเพื่อเป็นที่เคารพบูชาช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจและขอพรให้ได้รับการปกป้องคุ้มครองในชีวิตประจำวัน แล้วก็การทำมาค้าขายค่ะ ศาลเจ้าเล่าปุนเท่ากงนี้มีอายุราว 200 ปีเลยทีเดียวค่ะ ด้านหลังของศาลเจ้าก็มีโรงเรียนเผยอิงนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนผลิตเจ้าสัวมากที่สุดในประเทศไทยเลย มีอายุกว่า100 ปีเลยทีเดียว และจุ๋มก็ได้สะดุดตากับโกดังเก็บสินค้าในสมัยก่อนนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็โกดังนี้ก็ยังเปิดใช้งานอยู่ค่ะ Amazing มากเลยอะ โกดังเก็บของในสมัยก่อนเนี่ยเป็นโกดังริมน้ำที่สร้างขึ้นเพื่อรองรับสินค้าส่งทางเรือ โดยเฉพาะจากแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ซึ่งในอดีตถนนทรงวาดเนี่ยถือเป็นศูนย์กลางการค้าและการกระจายสินค้าหลักของชาวจีนในกรุงเทพมหานครเลยค่ะ
เหรอ เป็นโกดังอะไรไหม
ครับ เป็นโกดังเก็บของส่งท่าเรืออย่างเงี้ย
อ๋อเป็นที่พักของ
ครับ ของคนพวกคน
คน ค้าขายว่างั้นเถอะ
ค้าขายครับ
ส่วนแล้วเขาจะเก็บอะไรคะ เป็นโกดังเก็บพวกอะไร
ถ้าสมัยก่อนก็เป็นพวกธัญพืชอะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ธัญพืชอยู่
อ๋อ ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่
ครับตอนนี้ก็ไปขายพวก ประเภทพวกถั่วพวกอะไรอะทั้งหมดอะครับ
อ๋อ เขาก็ยังดำเนินกิจการอยู่ใช่ไหมคะ
อยู่
อ๋อ อยู่ข้างใน
เนี่ยของอะไรก็เก็บไปหมดอะเต็มทุกกระดัง
เออต้นตำรับเลยชาสี่ root beer บลูเบอร์รี่ลิ้นจี่องุ่นน้ำเขียวน้ำแดง number one
โอเค ต้นตำรับ
ต้นตำรับเลยชาสี่น้ำที่จังหวัดโบราณ
ใครที่มาถนนทรงวาดแล้วไม่ได้มาชิมห่านพะโล้ร้านอุไรนะคะ ถือว่าพลาดมากเลยค่ะ ร้านเขาเปิดขายมานานกว่า 70 ปีนะคะ เป็นห่านพะโล้สูตรโบราณ หอมเครื่องยาจีนค่ะ เข้มข้น ใช้เครื่องเทศแท้ๆ เคี่ยวจนเปื่อยนุ่ม หนังเด้ง เนื้อไม่ยุ่ย รสชาติกลมกล่อม เข้าถึงเนื้อ ส่วนจุ๋มก็เป็นคนหนึ่งที่พลาดค่ะ เพราะอะไรคะ ดูคิวสิคะ ยาวเหยียดเลยค่ะ รอไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวไม่ได้ไปถ่ายทำคลิปต่อ ติดกับร้านห่านพะโล้ก็จะเป็นร้านโรงกลั่นเนื้อ และฝั่งตรงข้ามเป็นร้านโรงกลั่นหมู ดูสิคะ เขาเปิดประจันหน้ากันเลยค่ะ เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวระดับพรีเมียมเลยค่ะ คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านหนึ่ง แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูร้านหนึ่ง แต่จุ๋มก็ไม่ได้พาเข้าไปชิมอีกละค่ะ จุดเช็คอินถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งคือหน้ามัสยิดหลวงโกซา จุดนี้ก็คนเยอะค่ะ ต้องรอคิวกันเลยทีเดียว ถ้าจะถ่ายรูป
อันนี้นะคะนี่ก็เป็นมัสยิดหลวงโกซา อิสหากซึ่งเป็นข้าราชบริพารสมัยรัชกาลที่ 3 ก็เท่ากับว่ามัสยิดเนี้ยมีอายุเก่าแก่กว่า100 ปีเลย เกือบ200 ปีเลยแหละตั้งแต่รัชกาลที่ 3อะค่ะ
หลวงโกชาท่านเป็นพ่อค้าชาวมุสลิมจากไซบุรี เข้ามารับราชการในกรมท่าขวา ที่เมื่อกี้เราเห็นเป็นรูปซาลาเปาตรงหน้าซอยมัสยิดนะคะ คือร้านกู่หลงเปา เป็นร้านซาลาเปาแป้งเหลืองในตำนานเลยล่ะค่ะ อายุกว่า100 ปี
มันมีแบบอบกับแบบนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้านึ่งได้เลย ถ้าอบต้องรอ
อบรอนานไหมคะ
ก็สี่คิวพี่สี่แล้วอะก็ประมาณ15 นาที
อ๋องั้นเอานึ่งแล้วกันค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันต้องรอ
เอางาดำ ค่ะ งาดำสอง
งาสองนะคะ
เผือกกวนสอง
ค่ะ
ถั่วหวานงาขาว
ถั่วเท่าไหร่คะสอง
สอง
ค่ะ
แล้วก็ มีไส้ประมาณเท่าที่โชว์ใช่ไหมคะ
ลูกค้าลองไส้ครีมไหมจะมีไส้ครีมคัสตาร์ด
ลองอ่ะสอง
สองนะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนจุ๋มก็ซื้อกลับบ้านค่ะ ไปฝากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ท่านชิมแล้วท่านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอร่อยค่ะ เดินมาถึงตรอกสะพานยวน ตรอกนี้แหละค่ะ ที่มีร้านไอศครีมโฮมเมดหน้าเกาลัดนะคะ ที่จุ๋มจะแนะนำเลยชื่อว่าร้านหนูรี่ไอศครีมเกาลัด เดินเข้าไปไม่ลึกค่ะ ประมาณ 10 เมตร ซ้ายมือนะคะ ร้านก็จะเป็นประมาณเหมือนเรานั่งทานในบ้านเราเองเลยค่ะ คือเราเลือกที่นั่งเลยเป็นนั่งชิลๆเหมือนนั่งในบ้านนะคะ ไอศครีมก็เป็นโฮมเมดแบบทำเอง แล้วก็เกาลัด ท็อปปิ้งเกาลัด ส่วนรสของไอศครีมก็จะมีกะทิ กาแฟ ช็อกโกแลต เนื้อไอศครีมเหนียวนุ่มอร่อย กลมกล่อมนุ่มปากนุ่มลิ้นมากเลยค่ะ ไม่หวานมากเลย หน้าร้านเขาก็ยังได้ทำมุมเก๋ๆให้เราได้แอคท่าถ่ายรูปเท่ๆด้วยค่ะ ปัจจุบันถนนทรงวาดได้รับการฟื้นชีวิตใหม่ กลายเป็นถนนศิลปะที่เต็มไปด้วยงานสตรีทอาร์ตบนผนังตึกเก่า และภาพสะท้อนวิถีชีวิตผู้คนริมแม่น้ำเจ้าพระยา การค้าขายและความทรงจำของย่านสำเพ็งเยาวราช สองข้างทางของถนนทรงวาดเต็มไปด้วยบ้านเรือนเก่าแก่ที่อบอวลด้วยกลิ่นอายของอดีต อาคารแบบจีนผสมตะวันตกที่ยังคงโครงสร้างไม้ฉลุลายและสีซีดจาง บอกเล่าเรื่องราวของกาลเวลาได้อย่างชัดเจน เมื่อเดินลึกเข้าไปในซอย จะเห็นร่องรอยของวิถีชีวิตดั้งเดิม ผ้าม่านลูกไม้เก่า โต๊ะหมู่บูชาจีน โคมแดงแขวนอยู่หน้าบ้าน ล้วนสร้างบรรยากาศที่ทำให้เรารู้สึกราวกับย้อนเวลากลับไปยังกรุงเทพเมื่อ100 ปีก่อน เสน่ห์ของที่นี่ไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบ แต่อยู่ที่ความมีชีวิตของชุมชนที่ยังหายใจอยู่ในสถาปัตยกรรมเก่า ซึ่งหลายเมืองใหญ่ได้สูญเสียไปแล้ว
เนี่ยนะ ตรอกเนี้ย มีตำนานก็คือไม่ใช่ตำนานอะเป็นเรื่องจริงเลยคือคนสมัยก่อนอะเป็นคนจีนที่เขาเข้ามาต่อสู้ชีวิตแล้วเขาท้อแท้ชีวิต แล้วก็ไปต่อไม่ได้อะ เขาก็จะมาปิดชีวิตตัวเองในตรอกเนี้ยในซอยเนี้ย ซึ่งจุ๋มเข้ามาจุ๋มยังขนลุกเลย มันเป็นตรอกที่แบบแคบมากเลยอะแล้วก็ มีต้นโพ ที่เห็นอะมีต้นใหญ่หนึ่งต้น คือ มันแบบมันหดหู่เนาะเข้ามาตรงเนี้ย ซอยก็จากแคบๆก็เข้ามามันก็จะวิเวกมันก็จะวังเวงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจบชีวิตตรงเนี้ย กี่รายแล้ว ก็จุ๋มก็พามาดูให้เป็นอนุสรณ์ว่า ตรอกเนี้ย มันเคยมีเรื่องราวแบบนี้จริงๆ เห็นไหม ตึกอิฐบล็อก ซึ่งเก่าแบบ คือเป็นร้อยปีอะ ทุกอย่าง ก็เป็นศิลปะแบบไทยจีน ซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนเขาก็ อยู่กันตรงนี้มานานนมเป็นระยะเวลาหลายร้อยปีเลย อันนี้เป็นร้านอะไรเอ่ยสตาร์ช ขายอะไร rooftop bar อ๋อเป็นบาร์ ก็ประมาณนี้ สำหรับตรอกนี้ นี่ก็เป็นซากของความเก่าแก่ก็ผุพังไปเยอะแล้วอะประตูไม้ ก็ไม่ได้รับการบูรณะซ่อมแซม แต่ข้างๆกันเป็นบาร์นะ เขาก็ซ่อมแซมแต่ให้เป็นสถานที่เที่ยวของเขาอะตรงนี้เขาอาจจะ เก็บไว้ ให้ดูแบบอาร์ตศิลป์ก็ได้
นี่จุ่มเข้ามาเขาก็กำลังถ่ายทำ หน้าปกนิตยสารหรือเปล่าหรือว่าถ่ายภาพยนตร์ก็ไม่รู้ น่าจะถ่ายภาพยนตร์แหละ เนี่ยกองถ่ายเพียบเลย
อ๋อมีครับมี
จากตรงนั้นจุ๋มก็เดินมาเรื่อยๆจนถึงท้ายซอยเลียบๆกับวัดสัมพันธวงศ์นะคะ ก็จะมาเจอซอยปทุมคงคาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวัดสัมพันธวงศ์ในซอยนี้มีร้านอะไรมาเดี๋ยวจุ๋มจะพาไป เจอร้านนี้เลยค่ะร้านเอี๊ยะแซ เป็นร้านขายกาแฟโอเลี้ยง แนวเครื่องดื่มอะค่ะนมชงชานม นมเย็น แล้วก็ขนมปังปิ้งมีสารพัดเครื่องดื่มเลยค่ะ อันนี้คือเราจะขายเฉพาะคนที่เป็นแบบคนโบราณโบราณแก่ๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าแบบพวกแบบคนวัยรุ่นคนหนุ่มสาวก็จะเป็นแก้วธรรมดา
ถ้าใครอยากได้ก็ขอได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่ลูกค้า
แต่ถ้าเป็นแบบคนมีอายุเราก็จะใส่แบบนี้ให้
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค ร้านเปิดมานานหรือยังอะคะซอ
นานแล้วค่ะ100 กว่าแล้ว100 กว่าปี
100 กว่าปีเลยเหรอคะ
ตอนนี้เป็นรุ่นหลานทำแล้ว
อ๋อเราซอเป็นรุ่นหลานนะคะ
ค่ะเป็นรุ่นหลานแล้ว
เท่ากับเป็นรุ่นที่สาม
ใช่
อืมแล้วเปิดทุกวันไหมคะร้านอะ
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวัน
เปิดแต่เช้า
เน้นเปิดตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหม
เช้าตีห้าตีห้าถึง6 โมงเย็น
อ๋อถึง6 โมงเย็น
ค่ะค่ะ
ที่ขายก็จะเป็นกาแฟแนวกาแฟขนมปังปิ้ง
ใช่เราไม่มีอย่างอื่นเพราะว่าเน้นตรงนี้เลยกาแฟก็คั่วเอง
ค่ะ ค่ะ อ๋อจุดเด่นของที่นี่คือกาแฟคั่วเอง
ใช่
แล้วอาหารเช้านอกจากกาแฟ
ไม่ได้ทำเลยคุณ
ไข่ลวกอะไรพวกนี้มีไหมคะ
ไม่ได้ทำเพราะว่าเอาพูดจริงๆแล้วคนบริเวณเนี้ยเรื่องอาหารเช้าอะเราเคยลองแล้วล่ะไม่โอเค
อ๋อค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ดีทั้งนั้น
จ้าขอบคุณมากนะคะ
นะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นรูปที่พระเทพเสด็จเมื่อปี52
อ๋อนี่พระเทพเสด็จตอนปี 52
อันนี้ปี 67ที่เขามาชงกาแฟแต่อันนี้ที่ร้าน
อ๋อ
กาแฟร้านค่ะ
เท่ากับพระเทพท่านเสด็จที่นี่สองครั้งแล้วใช่ไหมคะ
สองครั้ง
ปี52กับปี67
67 67มาเจอกัน
67 ก็ปีที่แล้ว อืม ค่ะทรงพระเจริญ
สองตอนนั้น อภิสิทธิ์เป็นนายก
นี่นะจุ๋มก็สั่งเป็นขนมปังปิ้งเนยน้ำตาลแล้วก็ชุดสังขยาชาไทยชาโบราณ ก็สั่งมาสองแผ่น มากินกันค่ะ ชิ้นแรกก่อนเนยน้ำตาล
ออกจากร้านกาแฟเอียแซมาจุ๋มก็ พาเดินออกมาแล้วก็เลี้ยวขวาออกมานิดนึงก็จะเจอแยกเฉลิมบุรี นะคะ แยกเฉลิมบุรีอ๋อแยกนี้เองที่น้องลิซ่าเต้นตรงแยกนี้ค่ะที่ว่ามีเซเว่นอ่ะเดี๋ยวจุ๋มแผนกล้องให้ดู เนี่ยค่ะแยกเนี้ยค่ะที่น้องลิซ่ามายืนเต้นตรงกลางสี่แยกตรงนี้ค่ะตรงนี้เห็นไหมเป็นเซเว่นแล้วก็อันนี้ก็เป็นถนนเจริญกรุงเยาวราช คือจุ๋มก็พาเดินจนทะลุถนนเจริญกรุงเยาวราชเลยอะค่ะ เนี่ยแหละค่ะแยกนี้เลย ปังมากปัวมาก ไปเดี๋ยวจุ๋มพาเดินข้ามถนน นี่แยกเฉลิมบุรี เดินมาตรงนี้ก็คือถนนเจริญกรุง หรือเยาวราชนั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะข้างหน้าก็จะเป็นร้านรวงร้านทอง ร้านอาหาร ร้านลานตา เยอะมาก มาค่ะข้ามมาถนนเยาวราชแล้วค่ะ ถนนเจริญกรุง คือเยาวราชอะอยู่บนถนนเจริญกรุง เดี๋ยวไปดู เริ่มหิวแล้วแหละ เพราะว่าแวะทานแต่น้ำกับขนมปังกันเนาะแล้วก็ไอติมร้านหนูรี่ ไอติมเก่าลัด ท็อปปิ้งเก่าลัดก็ยังไม่ได้ทานอะไรหนักๆเลยอ่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรที่แบบหนักท้องอ่ะ พวกหินพวกอิฐพวกดินดีกว่า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หนักท้องแบบ ทานแล้วมันอิ่มท้องได้นานอ่ะนะ ดูแล้วกันว่าจะไป หยุดที่ร้านไหนอันนี้ร้านขายหนังสือ ร้านเยอะเหมือนกันนะคะเยาวราชเนี้ย เน้นหนักไปทาง ขายพวกรังนก แล้วก็ร้านสมุนไพรจีนโบราณก็เยอะค่ะ โอ้โหตึกข้างหน้านี้เหลืองอร่ามเลยเห็น ตึก ไหมคะ นะเหลืองอร่ามงามตาดีจัง แล้วจุ๋มก็มา แวะร้านนี้ดีกว่า เป็นร้านเก่าแก่มากเลย เป็น ลูกชิ้นปลาทำเอง ก็หลายสิบปีแล้วเหมือนกัน ชื่อร้านอึ้งเป็งชุงลูกชิ้นปลา ร้านนี้เก่าแก่มากเลยค่ะ นี่นะคะ ร้านก็จะอยู่ในซอกแบบนี้ เอา เส้นหมี่น้ำ
เส้นหมี่ขาวนะครับ
ค่ะ ไม่ใส่กระเทียมเจียว
ครับผมใส่ทุกอย่างครับ
ค่ะ ทุกอย่างค่ะ
ช่วยมีไม่อิ้วก็ช่วย
ไม่ถึง1 นาที ก๋วยเตี๋ยวเราก็ได้มาแล้ว2 ชาม นี่เส้นใหญ่ เส้นเล็ก ไวมาก สำหรับใครที่ไม่ชอบทานรสเค็มนะคะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ตอบโจทย์เลยค่ะน้ำแกงเนี่ยเขาจะทำแบบจืดมาก แล้วก็มีเครื่องปรุง มีน้ำปลา พริก น้ำส้ม พริกป่น ถั่ว พร้อมเลยค่ะ ถ้าใครทานเค็มก็เติมเข้าไป ไม่ใส่ผงชูรสด้วยค่ะ น้ำซุปที่นี่
นะจุ๋มก็กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะพาเดิน จะกลับแล้วแหละ เดี๋ยวจะกลับทางในซอยเนี้ย ไม่เดินทางถนนใหญ่ เดินตัดเข้าซอยทะลุสำเพ็งไป ก็จะกลับไปที่เดิม ที่มา เมื่อกี้ แต่ว่าขากลับก็เดินเข้าซอยดีกว่า เพราะว่าเดินริมถนนรถเยอะค่ะ รถขวักไขว่ไปหมดเลย เนี่ยเดี๋ยวเดินไปท่าน้ำราชวงศ์เลย อันนี้ก็เป็นซอยตรงสำเพ็งที่จุ๋มตัดมาเมื่อกี้ เดี๋ยวข้างหน้าเดินไปเรื่อยๆก็จะเป็นท่าน้ำราชวงศ์ เดินไปเรื่อยๆ แล้วจุ๋มก็เดินมาถึงท่าน้ำราชวงศ์แล้วนะ สงสัยจุ๋มคงต้องปิดคลิป เท่านี้ก่อนคลิปของวันนี้ที่พามาถนนทรงวาดถนนสำเพ็งถนนเยาวราช มาตะลุยดินแดน ไทยจีนโบราณ ซึ่งที่บอกอะเก่าแก่มากๆเนาะ ข้างหน้าเนี้ยเป็นท่าน้ำราชวงศ์แล้ว เดินมาถึงแล้ว งั้นขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
พาไปกิน พาไปเที่ยว ไปทุกที่ด้วยหัวใจ
จบคลิปเท่านี้ก่อนนะทุกคน
เรา ร้องจะพาไป
ลงเรือก่อน
ทงเธอนั่นจะนี่ ทงเธอนั่นจะนี่